วันนี้นะครับก็ เราจะไป ชาร์จแบตเตอรี่รถ NRTA VII รอบที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะไปชาร์จในช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ว่าเป็น ไม่ peak load นะครับ ก็จะมีราคาแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ นี้นะครับเราก็มาถึง จุดชาร์จนะครับที่ EV Station นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เราก็อยู่ที่ 24% นะครับ เราก็จะมาทำการชาร์จในช่วงประมาณ 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่ on peak นะครับ ก็คือราคา จะไม่สูงนะครับ ก็คือช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้ไฟฟ้ากันราคามันก็จะถูก ก็ลองไปดูครับว่าเราจะชาร์จใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ครับ มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการชาร์จนะครับ ขั้นแรกก็ มาเปิดในส่วนของ จุดชาร์จของเรานะครับ ก็เป็นแบบ DC Charger นะครับ ต้องเปิด 2 จุดเลยนะครับ เป็น Type 2 DC จากนั้นเราก็จะไปที่หัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ QR code สแกนนะครับ แล้วก็เอาหัว Type 2 ออกมาอย่าเพิ่งสแกนนะแม่ นี่ครับ ก็ดึงเข้ามา ถึงแล้วก็สวมเข้าไปเลยนะครับ เสียบให้แน่นครับ เมื่อเสียบไปแล้วนะครับ รถก็จะทำการสื่อสารเลยนะครับ แล้วก็ ไฟจะเป็นสีส้มครับตอนนี้ครับยังไม่ชาร์จนะครับ เราก็จะเข้าในส่วนของแอปแล้วนะครับ EV Charger
หมุนอยู่นี่
ฮะ
หมุน
อินเทอร์เน็ตอาจจะช้าหน่อย ขอมุมที่กว้างๆมาหน่อยแม่
มันหมุนจะก็จะเข้ามันหมุนบ่
ครับ ตอนนี้ก็จะทำการ เข้าสู่แอปนะครับ ก็จะมี ข้อมูลต่างๆนำเสนอเข้ามานะครับ เราก็จะไปที่ตัวสแกนนะครับ นี่ครับสแกนมาแล้ว จะทำการแจ้งว่าทำการชาร์จนะครับ นี่เลยนะครับ เรากดทำการชาร์จแล้วก็จะเริ่มนะครับ เครื่องก็เริ่ม ป้อนไฟเข้ามา ตอนนี้ก็เริ่มทำการชาร์จนะครับ ตอนนี้เราจะดูว่าการชาร์จเราจะอยู่ที่กี่ unit นะครับ ซึ่งการชาร์จตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ on peak นะครับ ไม่ on peak นะครับ การชาร์จรถยนต์ NRTA VII นะครับ ก็แนะนำว่าชาร์จอยู่ที่ประมาณสัก 90% นะครับ ถ้า 90% ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า หลังจาก 90% ไปเขาก็จะชาร์จช้าๆทำให้เราเสีย เงินเพิ่มเฉยๆนะครับ เรามาดูข้อมูลนะครับ ตอนนี้ กำลังไฟที่ชาร์จเข้ามาอยู่ที่ 46.62 กิโลวัตต์นะครับ กระแสอยู่ที่ 123 แอมป์จุด 123.64 แอมป์นะครับ แล้วก็ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 379 นะครับ การชาร์จตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
อ้าวทำไมมันยังบอกว่า on peak 7
62 สตางค์นะครับ
อ้าววันนี้ทำไม off peak อยู่ที่6
Off peak อยู่ที่ 6 บาทต่อกิโลวัตต์นะครับถ้า
อ้าวมันบอกว่า4บาท 50 นะ
on peak ก็ 7.70 กิโลวัตต์ ก็ถูกลงมาประมาณ1บาท70 สตางค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้เวลาในการชาร์จประมาณเท่าไหร่นะครับ เราชาร์จไปแล้วประมาณ 48 นาทีประมาณ 0.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงท้ายๆก็แล้วกัน แต่ตู้นี้นะครับจอใช้งานไม่ได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูสถานะในส่วนของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นไฟสีเขียว เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ชาร์จเสร็จนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 28 นาทีนะครับ ก็ได้ หน่วยของเราไป 21 หน่วยนะครับ เป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 126 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ เราเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 24% เนาะ ตอนนี้ก็ได้ไปที่ 75 นะครับ ก็ประมาณสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จ่ายเงินไปก็ 128 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ที่ประมาณ 90% นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับกำลังไฟฟ้าก็ยังสูงอยู่นะครับ อยู่ที่ 44.30 นะครับ แล้วก็แรงดันแล้วก็ในส่วนของกระแสก็ยังสูงอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ จะ 90% นะครับ แรงดันไฟฟ้าเหล่านี้เขาก็จะลดลงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการชาร์จแล้วนะครับ พลังงานที่ชาร์จไปก็ประมาณ 27 หน่วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 88% นะครับ ย้ำนะครับว่าเราจะหยุดที่ประมาณ 90% นะครับ การสังเกตว่าเหมาะสมที่จะควรหยุดหรือไม่นะครับ ก็จะดูจากกำลังไฟฟ้าเห็นไหมครับ ตอนนี้ใกล้ที่จะ 90% กำลังไฟฟ้าจะอยู่ที่ 17 นะครับ ซึ่งตอนนี้ เขาจะเริ่มชาร์จช้าแล้วนะครับกำลังจะชาร์จช้านะครับ เราก็จะเริ่มหยุด เราก็จะหยุดอยู่ที่ประมาณสัก 90% นะครับ ก็มาดูว่า เงินที่จะใช้ในการจ่ายค่าชาร์จครั้งนี้นะครับ จะคิดเป็นเงินกี่บาทนะครับ ตอนนี้เรารออยู่ที่ 90% นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ 90% แล้วนะครับ ระยะเวลาเราก็ใช้ไปประมาณ 40 นาทีนะครับ ดังเห็นได้ว่ากำลังไฟฟ้าที่ชาร์จนะครับ ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 27.92 กิโลวัตต์นะครับ กระแสก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 23.90 แอมป์นะครับ แรงดันไฟฟ้าก็เป็นโวลต์คงที่นะครับ 388 โวลต์นะครับ ซึ่งค่าไฟฟ้าตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 165.60 บาทนะครับ ก็ 90 ตอนไหนเราจะหยุดตอนนั้นแหละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในปั๊มปตท.นะครับ เราก็มานั่ง รอดูว่า 90% ของเรานี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราฝืนมากเกินไปนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ ค่าการชาร์จเนี่ยก็จะสูงโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เพราะว่าเขาเข้าช้าอยู่แล้วตอนนี้ 91% แล้วครับ เราก็จะหยุดประมาณนี้นะครับ 41 นาทีนะครับ เราก็จะยืนยันนะครับว่าเราจะหยุดชาร์จนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็สรุปเรียบร้อยนะครับ เราทำการชาร์จไปทั้งหมดนะครับ 27.70 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ชำระเงินอยู่ที่ ผิดเอาไป166 บาทจุด20 สตางค์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาถอดแล้วนะครับ ก่อนถอดนะครับ ต้องกดล็อกรถก่อนนะครับ นะครับ ถอดมาแล้วนะครับ โอเค ก็นำมาไปเก็บเลย หัวที่2นะครับ เข้าที่เดิม โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการใช้รถเรานะครับ ทีนี้เราก็จะมาปิดแล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืมปิดนะครับ ถ้าลืมปิดเนี่ยเผื่อมันหลุดไปเสียหายเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการชาร์จ นะครับ แบบ DC กลับบ้านกันครับ ระยะเวลาก็ประมาณนี้ครับ ได้ 92% พร้อมลุยต่อครับ